สวัสดีครับ วันนี้นะครับ อ่าเราจะมา ให้ดูกันนะครับกับท่อ PCX นะครับ คอสแตนเลสนะครับ ปลายผ่าหมกนะครับ ก็คือท่อผ่าหมกนั่นแหละที่เขาเรียกเรียกกันนะครับ อ่าอันนี้ก็คือใส่กับปลายเดิมเลยครับ เหมือนท่อเดิมทุกอย่าง รูปทรงเหมือนท่อเดิมทุกอย่าง ครับอันนี้ให้ดูคอครับ คอสแตนเลส เนินออกมานะครับ ให้ฟังเสียง ตอนนี้เสียงไม่ดังนะครับ ไม่มีไม่มีเสียงเลย มีนิดหน่อย นะ เอ่อท่อตัวนี้ก็ ก็อัตราเร่งก็ดีขึ้นครับ ก็ดีในสำหรับรถเดิมๆ แต่ท่อใบเดียวมันคงไม่ทำให้รถวิ่งได้เลยแบบ ร้อยห้าสิบอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ขึ้นเร็วดี ครับ สวัสดีครับผม